안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของยอดสตรีมจาก K-pop Gen สี่ นะครับบน Spotify ที่มียอดสตรีมเนี่ยสูงที่สุดใน Spotify ไทยให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับเป็นเกี่ยวกับ K-pop Gen สี่ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า สิบ อันดับแรกของศิลปินจาก K-pop Gen สี่ นะครับมีวงไหนกันบ้างที่มียอดสตรีมสูงที่สุดใน Spotify ไทยบ้านเรานั่นเอง เริ่มกันที่อันดับแรกเลยอันดับที่ สิบ นะครับเป็นของ Tomorrow by Together T by T นั่นเองหนุ่มๆ T by T นะครับอยู่ในอันดับที่ สิบ กับยอดสตรีมทั้งหมด แปด ล้านสตรีมมิ่งบน Spotify ไทย ตามมาด้วยอันดับที่ เก้า นะครับเป็นของสาวๆ le sserafim ที่ในตอนนี้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมาเลยนะครับเป็นเพลง Ink แล้วก็ le sserafim นั้นมียอดสตรีมทั้งหมดอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านสตรีมมิ่งนะครับในอันดับต่อไปอันดับที่ แปด เป็นของ (G)I-DLE นั่นเอง อีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับจาก Gen สี่ และก็มีmember ชาวไทยด้วย (G)I-DLE นั้นอยู่ในอันดับที่ แปด มียอดสตรีมทั้งหมด สิบสี่ ล้านสตรีมมิ่งนะครับ แค่เปิดมา สาม อันดับแรกเนี่ยยอดก็เริ่มโหดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่หยุดเพียงเท่านี้ไปกันต่อในอันดับที่ เจ็ด เป็นของ itzy นั่นเองนะครับ itzy ของเราเนี่ยมียอดสตรีมทั้งหมดอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ ล้านนะครับ กับอันดับที่ หก ใกล้เคียงกันมากๆเลยห่างกันนิดเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ enhypen นะครับ เด็กๆ N ไกอันดับที่ หก ยอดสตรีม สิบห้าจุดห้า ล้านนะครับทุกคนเฉียดฉิวกันไปนิดเดียวเท่านั้น ไปกันต่อเลยนะครับ มาสู่ท็อป ห้า แล้วอย่างรวดเร็ว อันดับที่ ห้า เนี่ยเป็นของ fiftyfifty นะครับสาว ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ในตอนนี้เนี่ยมีวี่แววว่ากำลังจะเริ่มฟอร์มวงใหม่เป็น fiftyfifty Gen ทู นั่นเองนะครับ แต่ว่ายอดสตรีมตอนนี้อยู่ที่ สิบห้าจุดหก ล้านนั่นเอง อันดับที่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด เนี่ยห่างกันแบบนิดนิดนิดเท่านั้นนะครับ แต่ว่านี่แหละอันดับต่อไปเลย อันดับที่ สี่ ที่ สาม ที่ สอง ที่ หนึ่ง คือยอดเริ่มโหดขึ้นมากๆแล้ว มาดูกันดีกว่านะครับว่าใครคือเจ้าของยอดโหดๆนี้ อันดับที่ สี่ ive นั่นเองนะครับสาวๆ ive ของเรามียอดสตรีมทั้งหมดบน Spotify ไทยอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน ขยับขึ้นมาอยู่ในหลัก ยี่สิบ ล้านแล้ว เปิดต้นมาด้วย ive ตามมาด้วยอันดับที่ สาม ในท็อป สาม นะครับเป็นของ aespa วัยรุ่นกวางยาทั้ง สี่ สาว ยอดสตรีมทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านนะครับทุกคน เดี๋ยวรอเพลงใหม่มาเสริมทับอีกเนี่ยน่าจะปังขึ้นมากๆเลย ต่อไปนะครับ อันดับที่ สอง เป็นของ Treasure นั่นเอง สมบัตินะครับ เด็กๆ สมบัติของเรามียอดสตรีมทั้งหมดอยู่ในหลัก สามสิบ ล้านนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านสตรีมมิ่งบน Spotify ไทย ล่าสุดเพลงใหม่นี้เนี่ยก็ปังมากๆ เรียกได้ว่าเป็นบอยกรุ๊ปคนเดียววงเดียวเลยนะครับที่อยู่ในท็อป ห้า บน Spotify ไทยกับยอดสตรีมสูงสุด และอันดับที่ หนึ่ง เราเดินทางมาถึงแล้วเป็นของ newjeans นั่นเองนะครับ เด็กน้อยพลังนมผงที่ยอดสตรีมเนี่ยเกินเบอร์วงอื่นๆ ร่วมเจนไปมากเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ล้านสตรีมมิ่งบน Spotify ไทยนะครับ นับว่าเป็นยอดที่โหดมากๆ โหดสุดๆ เลยแข็งแกร่งมากกับเพลงของ newjeans ในตอนนี้ที่ไม่ว่าจะเปิดไปที่ไหนเนี่ยก็ได้ยินแน่นอนนะครับ ใครเนี่ยที่ฟัง Spotify ได้เจอได้ยินเพลง newjeans กันบ่อยแค่ไหน คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ อันดับศิลปินจากเจเนอเรชันที่ สี่ ในวงการ K-pop ที่มียอดสตรีมสูงสุดบน Spotify ประเทศไทยของเรานะครับ ใครเป็นแฟนคลับวงไหนกันบ้าง คอมเมนต์กันมาแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกันได้เลย คลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง